สวัสดีค่ะน้องถึงซี channel ค่ะเย้
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาชื่อ diy นี่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ลูกหัวใจหมอนนุ่มนุ่มเหมือนขน
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปนอนหมอน หมอนที่บ้าน
ตา
น่ารักมากเลยค่ะ
ไหน แบบไหนบ้าง
นี่เยอะมาก นี่อันนี้ที่หนูซื้อนี่ คนนี้เพียบ
อันไหนที่หนูซื้อ
สีชมพูอยู่ข้างในแต่หนูมองไม่เห็นตัวเตี้ย
อ่า อ๋อ
โอ้ยจริง มาสูง ตัวลิง
ลิงร้องยังไงคะ
เจ๊ก อืมน่ารักไหม
อืมอืมอืม
เราไม่มีตัง
ออกมาให้ดูหน่อยค่ะ
นี่หนูชอบสีขาวมากมันนุ่ม
อืม อันนี้ตัวอะไรคะ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
<laughs>
จุดจุดจุดนั่นนั่น
อันนี้อะไรคะ
อยู่ในขั้น
บิงไก่มีแล้วใช่ไหม
อ่า
อยู่ไหนอะ
เออบริจาคเลย
ว้าบริจาคแล้ว อะไรนะ
หมี
ค่ะ